ซื้อรถก็อยากให้จบที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่บริษัทสุธรมอเตอร์ศรีนครินทร์วันนี้นะคะจอยมีรถ Xpander Cross มานำเสนอนะคะ หรือรถ7ที่นั่ง รถที่ขายสุดณตอนนี้นะคะ Xpander Cross คันนี้เป็นสีขาวมุก ราคานะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 971,000 บาท ราคานี้นะคะ เป็นราคาของสีขาวมุกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่าคันนี้ตกแต่งจัดเต็มออกจากบริษัทสุธรมอเตอร์เลยนะคะ ได้อะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะมาเริ่มมาที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เป็น HEV นะคะหรือระบบ Full Hybrid นะคะ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า และคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซี คันนี้ติดตั้งในส่วนของโลโก้ Xpander Cross แบบอะคริลิกสีดำแบบนี้ ลูกค้าเลือกเป็นตัว X สีแดง ลูกค้าสามารถ request มาได้เลยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหน ส่วนคันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบสี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ กระจังหน้าแบบนี้สีดำมาให้จากโรงงานแล้ว และถัดมานะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นไฟหน้าแบบเปิดปิดอัตโนมัติให้แล้ว แล้วลูกค้าไปจอดรถในห้างเนาะ ลงอุโมงค์อย่างเงี้ยค่ะ ไฟมันก็จะติดให้อัตโนมัติเลยค่ะ ถัดมานะคะคันนี้ได้มีการพ่นในส่วนของคิ้วกันชนหน้าตัว C แบบนี้เป็นสีดำเงาให้ลูกค้าด้วยนะคะ และนี่เลยสเกิร์ตหน้าติดตั้งเป็นสปอร์ต RM ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะก็จะตกแต่งประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อด้านข้างกันเลย และในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ในรุ่น HEV นะคะทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว GT และตัว Cross นะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเหมือนกันรุ่น HEV และล้อนะคะมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 17 แบบนี้นะคะลาย Kevlar โลโก้ HEV แบบนี้มาให้เลย พร้อมคิ้วซุ้มล้อนะคะ ติดตั้งสีดำด้านแบบนี้มาให้จากโรงงานแล้วนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับรถเนาะและคันนี้นะคะจะได้มีการทำสีหลังคาดำในส่วนของเสา A นะคะ เสาหน้าหลังพร้อมขอบนะคะ และก็หูกระจกมองข้างแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยเป็นสี two-tone ครึ่งคันแบบนี้ให้ลูกค้าเลย และในส่วนของมือเปิดประตูก็ได้มีการพ่นสีเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นสีดำจากเดิมๆแล้วนะคะ เป็นมือเปิดประตูแบบสีโครเมียมนะคะ และคันนี้นะคะติดตั้งในส่วนของเบ้ากันรอยมือจับ Kevlar แบบหลุมแบบนี้ให้ลูกค้าด้วยนะจ๊ะ และพิเศษนะคะในส่วนของรถ HEV ของเรานะคะ จะมีโลโก้ Hybrid EV แบบนี้ให้ด้วยใต้กระจกมองข้าง และกาบข้างประตูนะคะ ติดตั้งแบบนี้มาให้จากโรงงานแล้วนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเนาะหรือว่าสายลุย และบันไดข้างแบบนี้นะคะ แต่งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงในส่วนของราวหลังคานะคะ อันนี้มีมาให้จากโรงงานแล้วในรุ่น Xpander Cross เท่านั้นนะจ๊ะในส่วนของด้านข้างของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อด้านหลังกันเลยค่ะ และในส่วนของด้านท้ายนะคะทำสีในส่วนของสปอยเลอร์หลังสีดำและเสาอากาศ shark fin สีดำแบบนี้ทำเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ และเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดแถมให้ด้วย พร้อมสเกิร์ตด้านท้ายของสปอร์ต Rider M นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยค่ะถาดท้ายเราก็แถมให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อด้านในกันเลยนะคะ ว่าด้านในจะแถมอะไรให้ลูกค้าบ้าง และในส่วนของภายในนะคะ ภายในคันนี้นะคะ กว้างขวางและเป็นรถ7ที่นั่ง SUV นั่นเองพวงมาลัยคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วจากโรงงานนะคะ พร้อมระบบในส่วนของคำสั่งเสียง รับสายวางสายล็อกความเร็วนะคะ อันนี้ก็มีให้ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะคำสั่งควบคุมในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนี้อันนี้ทำได้นะคะ จบที่เดียวในพวงมาลัยอันนี้เลย คันนี้นะคะ ติดตั้งในส่วนของหน้าจอ Android นะคะ ขนาด 10 นิ้วให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าสามารถดู YouTube ในจอนี้ได้เลยค่ะ เพียงเชื่อมต่อ Hotspot หรือเน็ตมือถือเรานั่นเอง เพราะว่าทำไมรู้ไหม จอเดิมๆนะคะ เป็นจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะคะ อันนี้มันดู YouTube ไม่ได้ทำได้แค่สะท้อนหน้าจอจากโทรศัพท์มือถือเราก็คือต้องเสียบสายเนาะผ่าน Apple CarPlay Android Auto แต่ว่าจอแถมจอนี้ให้ลูกค้า โดยที่ลูกค้านะคะ ไม่ต้องเสียบสายอะไรทั้งสิ้น ก็คือสามารถเชื่อมเน็ตแล้วก็ดูได้เลยนะ อันนี้ข้อดีของเขา ถัดมานะคะแอร์อันนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลมาพร้อมกับเกียร์ของเรานะคะ เกียร์เปลี่ยนใหม่เป็นเกียร์ไฟฟ้า มาพร้อม 7 Drive Mode นะคะ Drive Mode 7 Drive Mode นี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามทุกสภาพถนน โดยที่เราไม่ต้องหยุดรถเนาะ เราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็กดเปลี่ยน Drive Mode ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถนนลื่น ถนนโคลนอะไรพวกนี้ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ แล้วก็สามารถชาร์จไปแล้วก็มันจะปั่นไฟไปในตัวเนาะ ชาร์จไปโดยที่เราไม่ต้องจอดเสียบชาร์จเลยนะคะ อันนี้ก็สะดวกนะคะในรุ่น HEV เนาะ เบาะของเรานะคะ เป็นเบาะแบบสะท้อนความร้อนให้ลูกค้าเลยนะคะคันนี้ และคันนี้นะคะจอติดตั้งในส่วนของพรม 6D ให้ลูกค้าด้วยสครับเพลกันรอยก็แถมให้นะคะในแคมเปญเนาะและส่วนของพนักพิงอันนี้ก็มีมาให้จากโรงงานนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของจุดลับนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะ ยังไม่รู้เนาะก็ดูคลิปนี้ไว้เลย ในส่วนของกระดาษทิชชู่เสียบไว้ในนี้นะคะ และสามารถดึงออกมาใช้ได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย ที่วางแก้วก็มีให้นะ2ที่ข้างในนะคะ เป็นคอนโซลแบบสีน้ำเงินกรมท่าเนาะตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงให้ความหรูหรานะคะ และตรงหลังพนักพิงของเรานะคะ มีในส่วนของที่เสียบชาร์จ Type C USB ให้ลูกค้าด้วย และแอร์นะคะแอร์เป็นแบบแยกด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะ Xpander นะคะแอร์เย็นมากๆ ถ้าเกิดว่าใครนั่งกัน2คนก็ไม่ต้องเปิดแอร์หลังนะคะ เราสามารถปิดได้เลยใช้แอร์ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ภายในนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อท้ายคลิปกันเลยว่าท้ายคลิปนะคะจะทำแคมเปญอะไรบ้างให้ลูกค้าเลือกหลังจากที่จอยนะคะ พาไปชมรถนะคะรถคันนี้แต่งครบนะคะ แต่งครบระบบนะคะรอบคันเลยนะคะ มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ว่ารถคันนี้มีระบบอะไรบ้างที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน แล้วก็คันนี้แต่งจัดเต็มแบบไหนบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะทำแคมเปญนะคะ ดาวนะคะที่ 25% ได้ดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปีไปเลยนะคะ ลูกค้าจะผ่อนเพียง 12,137 บาทนะคะ ในราคาของสีขาวมุกเนาะแล้วก็ได้แพ็กเกจ 5 ปีโดยถึงใจให้ลูกค้าด้วย พร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะทำสีราคาดำครึ่งคันนะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในแคมเปญ 0% เนาะนาน 5 ปี หรือถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากดาวต่ำหรือใช้เงินออกรถน้อยนะคะ ตอนนี้ทำแคมเปญนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 29,000 บาทนะคะ ได้แต่งตามนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากแต่งแบบนี้หรืออยากในเป็นส่วนลดก็ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถ request มาได้เลย สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการใบเสนอราคา สามารถทักมาหาจอยได้เลยนะคะ ลิงก์ไลน์ทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเนาะ หรือถ้าเกิดว่าด่วนก็โทรหาจอยได้ที่เบอร์ 092 446 415 นะคะ เบอร์นี้ไลน์ได้นะจ๊ะ แล้ววันนี้นะคะจอยอยู่ที่บริษัทสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ถ้าเกิดว่าใครสนใจรถนะคะ หรือไม่สะดวกมาที่โชว์รูมของเรานะคะ จอยมีบริการนะคะขับรถ test นะคะ ไป test ให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.